ใครที่ชอบเทรดสั้นจบไวข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะคลิปนี้ไม่ได้มาแนะนำวิธีที่จะเทรดสั้นๆ และจบไวๆนะครับ แต่ว่าเป็นวิธีที่จะเน้นความปลอดภัย ด้วยเทคนิคนี้ผมสามารถที่จะ run backtest ได้ถึง สาม ปีทีเดียวนะครับ ทุน หนึ่งพัน เราสามารถทำกำไรได้ถึง หกพัน กว่าเลยทีเดียว ผมใช้เทคนิคอะไรในการเขียน EA ตัวนี้ดูให้จบแล้วจะทำเป็นอย่างแน่นอนครับ โดยเทคนิคที่เราใช้เขียน EA ตัวนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ เราเน้นความปลอดภัยด้วยการใช้ moving average สี่ เส้นนะครับ โดยระยะ moving average นั้นจะแตกต่างกันไปนะครับ โดยเส้นแรกจะใช้เป็นเส้นระยะ สิบ นะครับ เส้นที่ สอง เราจะใช้เป็นระยะ ห้าสิบ นะครับ เส้นที่ สาม เราจะใช้เป็นระยะ หนึ่งร้อย และเส้นที่ สี่ เราจะใช้เป็นระยะ สองร้อย นะครับ การเข้า order buy เราจะเน้นให้ moving average สิบ มีการตัดทั้ง สาม เส้นขึ้นมานะครับ โดยเส้นแรก moving average สิบ ตัด ห้าสิบ นะครับ เราจะเปิดไม้ buy หนึ่งไม้ ตัด หนึ่งร้อย เราจะเปิดไม้ buy เป็นไม้ที่ สอง และตัด สองร้อย เราจะเปิดไม้ buy เป็นไม้ที่ สาม นะครับ ทางฝั่ง sell ก็เช่นเดียวกันนะครับ หากมีการตัดลงเส้น สิบ ตัด ห้าสิบ ลง ก็จะทำการ sell หนึ่งไม้นะครับ เส้น สิบ มีการตัด หนึ่งร้อย ก็จะทำการ sell ไม้ที่ สอง และถ้าเส้น สิบ มีการตัดเส้น สองร้อย นะครับ เราก็จะเปิด sell เป็นไม้ที่ สาม นั่นเองนะครับ โดยระยะการ stop loss นะครับ ผมจะ stop loss ที่ ห้าสิบ pip นะครับ หรือ ห้าร้อย จุดนั่นเอง และในการ ที พี หรือ Take Profit นะครับ มันจะต้องเป็น สาม เท่าของ Stop Loss นะครับ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ pip นั่นเองนะครับ ในการ ที พี เทคนิคนี้ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคู่เงินที่คุณเอาไปรันด้วยนะครับ โดยคู่เงินที่ผมใช้หลักๆเลยก็จะเป็น จี ยู นะครับ อี ยู เอ ยู ยู เจ นะครับเราไปดูวิธีการเขียนใน Fxdreema นะครับว่ามีวิธีการเขียนอย่างไรนะครับ เรามาที่ Fxdreema นะครับ การเขียนนั้นไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ รูปร่างหน้าตาอาจจะดูประหลาดไปสักหน่อย เดี๋ยวผมจะไปเริ่มเขียนให้ดูทีละขั้นทีละตอนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต delete ตัวนี้ไปก่อนนะครับ โดยอันดับแรกเลย คุณจะต้องเอา condition เข้ามานะครับ condition นี้นะครับ คุณก็ rename ได้นะครับ คุณคลิกขวาแล้วก็ edit title นะครับ โดยผมจะตั้งชื่อเอาไว้นะครับ เส้นแรกจะเป็นเส้น ห้าสิบ นะครับดับเบิลคลิกที่ condition นะครับ แล้วก็ตั้ง moving average เส้นแรกฝั่งซ้ายมือให้เป็น สิบ นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ method ตั้งเป็น exponential นะครับ แล้วในส่วนตรงกลางก็ตั้งเป็น cross above สำหรับ order buy นะครับ cross above กับอะไรนะครับ ก็คือ cross above กับระยะ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ moving average exponential ระยะ ห้าสิบ ก็จะเปิด order buy เป็นไม้ที่ หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับเราก็ทำการ copy แล้วก็ไปตั้งเป็นไม้ที่ สอง ได้เลย แล้วก็ rename ไม้ที่ สอง นี้นะครับ ให้เป็นเส้น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามาแก้เงื่อนไขนะครับ โดยเส้นแรกนะครับเป็น เอ็ม เอ period สิบ นะครับ ตัดกับเส้น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็อัปเดต ต่อมาก็ให้ Copy แล้วก็ Paste ลงมาอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ Rename เป็น สองร้อย ดับเบิลคลิกเข้ามา ปรับค่าฝั่ง Right Operate นะครับ ให้เป็น สองร้อย หมายความว่าตัด ห้าสิบ เปิด หนึ่ง ไม้ ตัด หนึ่งร้อย เปิด หนึ่ง ไม้ ตัด สองร้อย ก็เปิดอีก หนึ่ง ไม้ รวมกันแล้วก็จะเป็น สาม ไม้นะครับ ส่วนหลอดเล็กหลอดใหญ่ก็ไปบริหารกันเอานะครับ ทีนี้ก็เอาคำสั่ง buy now เข้ามานะครับ เพื่อจะตั้ง lot size ผมดับเบิลคลิกที่ lot size นะครับ แล้วก็ตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลอดที่ค่อนข้างเสี่ยงพอสมควรสำหรับทุน หนึ่งพัน เหรียญหรือ หนึ่งหมื่น เหรียญก็ยังเสี่ยงเลยนะฮะ จริงๆแล้วถ้าใครอยากปลอดภัยก็อาจจะตั้งเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะค่อนข้างปลอดภัยดี แต่ในที่นี้เนื่องจากผมทำให้ดูผมก็ตั้งเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เอาไว้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าหลอด ศูนย์จุดหนึ่ง ไม่ล้างนะครับ ก็แสดงว่าหลอด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็จะปลอดภัยมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ทีนี้ในส่วนของ stop loss นะครับ ผมก็ตั้งเป็น ห้าสิบ pip เอาไว้นะครับ ในส่วนของ take profit ก็ตั้งเป็น สาม เท่าของ stop loss นั่นก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ pip นะครับ แล้วก็กดอัปเดต หลังจากนั้นนะครับก็เอา once per bar เข้ามานะครับ ผมก็ไปเอา filter once per bar เข้ามา แล้วก็ลากนะครับ สีส้มไปไว้สีขาว สีส้มไปไว้สีขาว เชื่อมแบบนี้นะครับ แล้วก็เส้น ห้าสิบ เชื่อม buy now เส้น ร้อย เชื่อม buy now เส้น สองร้อย เชื่อม buy now แบบนี้เอาไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ duplicate หรือ copy นั่นเองนะครับ เอามาไว้อีกฝั่งหนึ่งเพื่อเราจะสร้างเงื่อนไขฝั่ง sell ฝั่ง order sell นะครับ ก็เช่นกัน ดับเบิลคลิกเข้ามาที่ condition ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น cross below เส้น ร้อย ก็เปลี่ยนเป็น cross below อัปเดต เส้น สองร้อย ก็เปลี่ยนเป็น cross below แล้วก็อัปเดตนะครับ แล้วในส่วนของ buy now เราก็ delete ออกไปนะครับ เราก็ไปเอา sell now เข้ามานะครับ sell now ดับเบิลคลิกที่ sell now ตั้งหลอดเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ตั้ง stop loss เป็น ห้าสิบ แล้วก็ take profit ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ pip อัปเดต แล้วก็เชื่อมเส้นให้เรียบร้อยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยสำหรับ condition ของเรานะครับ ผมก็จะทำการ export และไปลอง back test กันดูเลยนะครับเรามาที่ MetaTrader นะครับ ผมก็จะทำการ backtest นะครับ โดยการที่ผมตั้ง template เอาไว้นะครับ เป็น template สาม อี เอ็ม เอ test หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือมันจะเป็น template ที่มีเส้น moving average นะครับ เรียงสีตามนี้นะครับ เพื่อจะได้ดูชัดเจนนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ time frame ที่ผมใช้รันนะครับ ผมก็จะรันที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ส่วนทุนที่เริ่มต้นก็จะใช้ทุนที่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเสี่ยงมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นเรามาลอง backtest กันดูนะครับ ผมก็กด start เลยฮะ แล้วผมก็มาเลือกนะครับเป็น template แบบนี้เราก็จะเห็นชัดเจน ทีนี้เราจะมาลองดูนะครับว่าในจุดตัดมันเข้าออเดอร์ให้เราจริงหรือไม่อ่ะเข้าออเดอร์ที่หนึ่ง เข้าออเดอร์ที่สอง เข้าออเดอร์ที่สาม โอเค เดี๋ยวเรา stop ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เรามาลองดูนะครับในจุดที่เข้าออเดอร์จะเป็นไปตามที่เรากำหนดเงื่อนไขจริงหรือไม่นะครับ ผม pause ลงไปนะครับในการเข้าออเดอร์ที่หนึ่งนั้น moving average สิบ มีการตัด ห้าสิบ ขึ้นมานะครับ ก็เป็นการเปิดออเดอร์ที่หนึ่ง ออเดอร์ที่สองนะครับ moving average สิบ มีการตัดห้า มีการตัด หนึ่งร้อย ขึ้นมานะครับ ก็จะทำการเปิดออเดอร์สองและออเดอร์สามนะครับก็คือมีการตัด สองร้อย ก็คือเปิดออเดอร์ที่ สาม ตามที่เรากำหนดเลยนะฮะ ก็ถือว่าถูกต้องนะครับ ผมก็จะลอง run ไปดูนะครับว่ามันจะทำกำไรให้เราได้จริงหรือไม่นะครับ ก็ speed ไปเลย ที พี ไปไม้ที่ หนึ่ง แล้วก็ ที พี ไปไม้ที่ สอง ที พี ไปไม้ที่ สาม นะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มันก็เข้าออเดอร์ฝั่ง sell ให้กับเรา แล้วก็เข้าออเดอร์ฝั่ง buy ด้วย แต่ข้อดีก็คือว่ามันมีทั้ง stop loss แล้วก็มีทั้ง ที พี ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผิดทางมันก็จะ stop loss ให้กับเรานะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสคริปต์ไปเลยแล้วกัน เราจะได้รู้ว่ามันทำกำไรได้แค่ไหน แล้วก็มัน stop loss นั้นจะทำให้เราล้างพอร์ตจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ ผมก็ไปกดที่สคริปต์นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่กราฟนะครับ เพื่อเราจะดูกันนะฮะสังเกตดูนะครับ มันก็จะมีบางช่วงบางตอนนะครับ เนื่องจากว่า lot size ผมเป็น lot size ที่ใหญ่ ดังนั้นมันก็จะมีช่วงที่ติดลบหนักๆอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไป run ใน lot size ที่เล็กๆเนี่ย ก็จะค่อนข้างปลอดภัยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเรารอดูกันสักพักแล้วกัน แต่ว่าเห็นไหมฮะ เมื่อเราปล่อยไปสักระยะหนึ่งนะครับ สังเกตดูมูลค่าของพอร์ตเรามันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ จากทุนเริ่มต้น หนึ่งพัน เหรียญ ตอนนี้ก็กำไร หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะฮะ สำหรับการ backtest ก็เพิ่มเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็เพิ่มเป็น สองพัน กว่า ก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเค อันนี้ก็เป็นเทคนิคเรียบง่ายที่ไม่ได้กำหนดค่าอะไรยุ่งยากเลยนะครับ ก็ลองทำตามกันดูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปเปิดผล backtest ให้ดูนะฮะ อันนี้ผล backtest ของผมนะครับ ทำการ backtest สาม ปีนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จากทุนเริ่มต้นที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับ นั่นคือ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ แต่ว่า สาม ปีผ่านไปก็มีผล test ที่ค่อนข้างดีมากๆทีเดียวนะครับ ก็ไปลองทำตามกันดูสำหรับ EA ตัวนี้นะครับ ก็สงวนสิทธิ์เอาไว้สำหรับคนที่มาลงเรียนในคอร์ส Fxdreema นะครับ ใครที่สนใจก็ทักทายขอรายละเอียดคอร์สกันมาได้ทาง ไลน์ แอดนะครับ สแกน คิว อาร์ Code แล้วทักทายกันขอรายละเอียดได้เลย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปเดตให้คุณได้ชมทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ มาสร้างนวัตกรรมทางการเงินแล้วทำกำไรในตลาดโลกไปกับ เจไดMoney วันนี้ไปก่อนขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ